สบายดี
สบายดี พี่น้อง สบายดีเมื่อสุขสุขคนเด้อจ้า
กำลัง
สิเมื่อบ้านพี่น้อง
เดินทางพี่น้อง
ใส่หมวกใส่หมวกมันเบิ่งแค่ไหม
เดินทาง
ใส่หมวกใส่หมวกนี่สิขี่รถจักรเมื่อพี่น้องเมื่อนี่
เอาอยู่ผ่านที่ปากเจ้า
เอาหาแล้วไหมเนี่ย
รถใหญ่
รถใหญ่โพ เออออกมาไปเลยจังใคร เอาออกมาจะเอาออกมาให้เมียเลยกระบอก ไปขายตู้อ้วน ขายตู้ลูก
สบายดีนะ
ลืม โอ้ลูกชายผมก็อยากสบายดี ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพ่อ
อ้วนเนี่ยสบายดีนะลูก ป้าผ่าพิษปากเขากับสีเสือเลย ลูกชายก็ไอ้สีเอารถจักรเมื่อพี่น้องมันนี่
เขากันแท้
มอไซค์เนาะ
เอานมมาน้ำประหยัดเงิน พอไปซื้อนะ
มาพี่น้องตามกันไปพุ่นละบ้านพุ่นละ
ไปพี่น้องบาทนี่ ป้าเบาไก่เฮาคือมาเต็มสุดคักใช่ปะ คือหล่อแท้มือนี่ มาเม่นอีกแล้ว ขันเบาไก่รอนะโอ้ยผูกกีฬา ตลอดพี่น้องเอ้ย
หล่อ
หล่อเลยพี่น้อง
ของเฮาเนาะ
หล่อแบบบ่เบื่อได้พี่น้องหล่อแบบเบาไก่เนี่ยเลยเนาะ หล่อแบบบ่เบื่อพี่น้อง ใจสำคัญกว่าหน้าตาได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้คิดหลายเอากระเป๋าเงินเถอะได้สั่งเอากระเป๋ามาหันเถอะ ภาษาหล่อพี่น้องเขาเว้าหลายแล้วเพิ่นลืมหอดกระเป๋าเงินพี่น้องเอ้ย เดินตังไว้ในหน้าบ้านนะ ให้ไปสวดไว้เนาะ ลืมหอดกระเป๋าเงินพี่น้องเอ้ย ตังจะโลอยู่ เงินบ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ยหัก <laughs> บ่มีนี่ก็เติมหนึงอยู่
ใส่บ่ยก
สีน้องลองไปซื้อน้ำกินอยู่ซื้อน้ำหวานให้อีพ่อ
นะถือว่าความหล่อหน่อยพี่น้อง ความหน้าตาดีเนาะผู้ใดมันก็ หล่อเบิดพี่น้องเอ้ย ความมันลายเนาะแบบคือกะลอเกาหลีเนาะดาราดารงดาราเนาะ มันก็หล่อลายเนาะแต่คนสิมักหักเข้าหรือบ่มันอยู่ที่ใจพี่น้อง
บางคนเนาะคือดาราเนาะสิงามสิหล่อซำใดคนบ่มักก็บ่อึดเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น คนเฮา ถ้าสิให้เฮามัก ถ้าสิให้คนอื่นมักเฮาเนาะ มันต้องอยู่ที่ใจเนาะ หล่อที่ใจ
แต่บางคนก็ว่า เออ หน้าตาก็มีส่วน บ่าวไก่ก็บ่ได้เป็นคนขี้ร้ายขี้ดุขี้โลพี่น้องเอ้ย คันไปเทียบใส่หมู่อันนั้นอันนี้ก็คือว่ากันเนาะ ก็บ่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่หั้นนะ ก็บ่ได้ร้ายขี้ร้ายขี้เหร่กระดากระดอพี่น้องเอ้ย
ตัดบ่ผมแบบนั้น
เออ ตัดผม
แม่ง
ต้องซื้อน้ำหวานให้ปู่พี่น้องเอ้ย สุดก่อนก็บ่ได้น้ำหวาน ได้แต่แนวกิน นกไปรอนำกันเนาะเฮ้ยเนาะ มาที่รัก ฮะ เจ้าก็จับกล้องให้ข้อย ข้อยสิรอ น่ะ หือ ค่ำเลย ฝนสิตกแล้ว
ข้อยลืมมันเนาะ แล้วก็
นะ ลืมน้ำกระท่อม กะย่าบ่กินกะย่า
บ่ได้ เดี๋ยวมันสิเบิด
จะสิไปกินอยู่ไส
แล้วลอยมาบ่เนี่ย
บ่ บัดเมือจังแวะเอาก็ได้ เฮาเมือทางพุ้นเด้ เออ ไป
จะเห็นอยู่บ้านนางแลน จังเดี๋ยวบ่ได้สุก บ่ได้เบิ่ง
5,000 กีบจ้ะ ไข่
ไข่ใส่ปลา ไข่ โอ้ย พี่บ้า เออ มาเลาะตลาดก่อนพี่น้อง ยามแลงเนาะ คนสิหลาย
มา มา หน่อไม้ต้มปลาแห้ง
มากับอะไร บัวไปเลย เห็นบ่เขาเว้านะ เขาว่าถืกเลขบ่
บ่แล้ว บ่เต่าได้ นั่งเอาไป อาจารย์นี่บ่ได้
ได้เจ้าบ่อยากบ่
มีบอกกัน
<laughs>
จักถุงเฮ้ย สองถุงเนาะ
เออ สองถุงแหละ อันนี้อั่วหยังแม่
อั่วหวาน
ข้อจั่งใดขายอั่วหวานน่
ะ สามข้อ 10 เจ็ดข้อ 20
พอยัง มันสิเหม็น เอาอย่างนี้ พอแล้วซะ มันบ่ มันเหม็นเนาะ มันรถมันสิเหม็น
กินยังค่ะ
บ่ได้เอา มันทางในบ่ รถเฮามีเสื้อผ้านำเนาะ
ห่อผักคอก
มันสิเน่า
ไก่เด้อนะ
กลับเจ้านี่ พอแล้ว ถุงยังไงนี่นะ
ถุง 30
เออ
หน่อไม้เด้อ หน่อไม้ใหม่ๆ เด้อ
ถุงแข่งจิก ถุง 30
ขายเด้อ ขายเด้อ เอาไปเลย บอกไอ้ไม้นะ ขายเองนะบ่
เอาปลาบ่ ปลามากินบ่
บ่
เต้าเต่า บ่มีไข่มันบ่ ปลาตัวผู้ ปลาคูน
ปลาหยัง
5 โลปลาตัวนี้ เอาต่อแล้ว พันก็จะมาให้กับมื้ออื่น
ฮะ
ตั้งหลังแล้วก็โล 5,000
อันนี้ก็สิคือกันนั่นแหละ สิคือกันแล้วค่ะ
ฝั่งตลาดสดพี่น้อง บ่ได้หยัง ได้น้ำหวาน
เดี๋ยวซื้อน้ำอ้อยพี่น้อง ป้าเคยเผิ่งแล้วนะ
เผิ่งเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องที่เขาจะพี่น้อง
เป็นแมงวันอะไรจะมาบอกว่าเผิ่ง
อันนี้คือเผิ่ง เผิ่งพี่น้อง
มาตอมหวานพี่น้อง
แมงวันนะพี่น้องเอ้ย
น้ำอ้อยมันหวาน
พ่อค้าเคยอันถึงเพิ่งตอดอยู่นี่
ต่อที่คุมือ
ตอดคุ้มอ่ะ อะไรคือบ่นั่นสิคือบ่ไข่คือบ่บวมเนี่ย
ป้า
ฮะ
<laughs>
บ่ได้เจ็บแห้งปานใด
คันข่อยเห็นตัวเดียวนี่ข่อยแล่นหนี้เลยเดี๋ยวนี้มัน
เฮาเดี๋ยวมาตอดหนาเฮานี่ให้มันอ้วนหน่อยหนึงนี่ ได้บ่วะ
เอาไหม
หลายโตแล้วมันชิน
เดียวได้นะ แน่ลงเลยเด้นี่ บ่หอดจอกได้ดื้อตัวนี้ อ่ะเคลียร์เอาเลยนะเอาไปปั่นอีกปะเก็บ นี่
ไปต่อได้อ้วนนี่นะ เนาะ
เออเงียบดีเนาะ
มันบ่ดังเนาะไม่รู้อยากดังบางหาร
อันนั้น
เอ้ย
เนอะ ใช่เฮียนบ่ ใช่
ไปไป อ้วนเอาสิอยู่หันบ่
ขึ้น
ไปพี่น้อง
อืมกิน
จะสิไปใส่ในไซแล้ววันนี้น้ำจ้ะนะ
บ่
ใส่ได้มันเต็มแหละ เขาใส่เขาคืออีก มัน โอ้ยจะไปหายเอามาผูกน่ะ ความเพิ่นอันนั้นเนาะ เอาละพี่น้องคลิปนี้สิได้ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าอยู่ดีมีแฮงเมื่อสุขสุขคนเด้อสบายดี